เจ๊ก็จะนำพริกมาหั่นครึ่ง แล้วก็นำมาชุบกับแป้งทอดกรอบกันเลย ทำการชุบให้ทั่วทั้งสองด้านเลยนะจ๊ะ แล้วก็นำมาทอดในน้ำมันร้อนๆอ่า พริกทอดสุกแล้วล่ะจ้า เสร็จแล้วก็มาราดน้ำจิ้มรสเด็ดกันจ้า สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เจ๊มีเมนูผักทอดกรอบมาขายด้วยนะจ๊ะ นี่จ้า มีผักให้เลือกหลากหลายชนิดเลย มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด แล้วก็ผงคลุกรสต่างๆทั้งหกรส เลือกได้ตามใจชอบเลยจ้า ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้า เจ๊ก็จะมาทอดใบชะพลู ดอกอัญชัน แล้วก็ผักพื้นบ้านที่เจ๊เก็บมานะจ๊ะ เทน้ำมันใส่กระทะรอไว้เลยจ้า และนี่ก็คือแป้งทอดกรอบสูตรพิเศษที่เจ๊เตรียมเอาไว้แล้วนะจ๊ะ เจ๊ก็จะนำผักต่างๆมาชุบกับแป้งตัวนี้เลย ชุบๆให้ทั่วทั้งสองด้านเลยจ้า พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็นำลงไปทอด ต่อไปก็ดอกอัญชัน ชุบชุบชุบให้ทั่วเลย แล้วก็มาทอดผักพื้นบ้านกันจ้านำกระชอนมาคนคนคนผักทอดอ่า ถ้าแป้งเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองกรอบแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วละจ้า ตักมาพักไว้เลยพอผักทอดสะเด็ดน้ำมันแล้ว เจ๊ก็จะมาคีบใส่ถาดเอาไว้เลยจ้านี่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ผักทั้งสามอย่างที่เจ๊ทอดเตรียมเอาไว้
อุ๊ย นี่มันร้านขายผักนี่นา ดีเลย จะได้ไม่ต้องเปลืองแรงเดินไปซื้อที่ตลาด
เออ คือพอดีว่าเจ๊ไม่ได้ขายผักหรอกจ้า แต่ว่าเจ๊น่ะขายผักทอดกรอบนะจ๊ะ สนใจรับไปชิมสักถ้วยไหมจ๊ะ มีผงคลุกให้เลือกด้วยนะ
เอ๊ะ ผักทอดอย่างนั้นเหรอ อืม แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกอยากจะกินอะไรที่มันเผ็ดๆ รสชาติจัดจ้านหน่อยนะคะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเจ๊ขอแนะนำเป็นพริกทอดกรอบเลยจ้า เอาไหมจ้า
ว้าว งั้นจัดมาเลยค่ะเจ๊ ไม่ต้องคลุกผงก็ได้ค่ะ แต่ขอเน้นกรอบๆเลยนะคะ
ได้เลยจ้า ไม่กรอบยินดีคืนเงินเลยจ้า
เจ๊เจ๊เจ๊ซื้อผักทอดหน่อยครับ ผมกับเพื่อนๆหิวมากๆเลย
ได้จ้ะได้ แต่รบกวนไปต่อคิวก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊ขอทำให้คุณผู้หญิงคนนี้ก่อน
อ๋อ ได้ครับ
โอ้โห ผักทอดน่ากินจังเลยนะเธอ
ใช่ใช่
เอาล่ะ เจ๊ก็จะมาทำพริกทอดก่อนเลยนะจ๊ะ เจ๊ก็จะนำพริกมาหั่นครึ่ง แล้วก็นำมาชุบกับแป้งทอดกรอบกันเลย ทำการชุบให้ทั่วทั้งสองด้านเลยนะจ๊ะ แล้วก็นำมาทอดในน้ำมันร้อนๆ แล้วเราก็ต้องหมั่นคนนะจ๊ะ
อือหือกลิ่นหอมน่ากินจังเลยค่ะเจ๊
จ้า อดทนรออีกแป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
อ่า พริกทอดสุกแล้วล่ะจ้า สีสันดูน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย เจ๊ก็จะนำกระดาษซับมันมาวางรองไว้ในถ้วยด้วยนะจ๊ะ แล้วก็คีบพริกทอดใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็มาราดน้ำจิ้มรสเด็ดกันจ้า พริกทอดกรอบๆมาแล้วจ้า
ว้าว ได้เยอะจังเลยค่ะเจ๊ กี่บาทคะเจ๊
ของคุณลูกค้าเป็นสามสิบบาทจ้า
นี่ค่ะเจ๊
ขอบคุณมากนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ
จ้า
เย้ ถึงตาพวกเราแล้ว
มาจ้ามาจ้า ใครจะเอาอะไรกันบ้างจ๊ะ สั่งเจ๊มาได้เลย
ผมเอามะระทอดครับเจ๊
หนูเอาแครอททอดค่ะ
ส่วนหนูเอาผักทอดที่อยู่ตรงนั้นนะคะเจ๊ อ๋อ อันนี้ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ได้เลยจ้า แล้วจะเอาใส่รวมกันเลยหรือว่าแยกจ๊ะ
เอาใส่ถ้วยใหญ่รวมกันเลยนะครับเจ๊
จ้า จะใส่ผงคลุกด้วยไหมจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊คลุกให้
เอาค่ะเอา หนูขอใส่ผงสีม่วงนะคะเจ๊
เอาผงสีชมพูด้วยนะคะเจ๊ ได้เลยจ้า เดี๋ยวเจ๊จัดให้ เจ๊ก็จะทอดแครอท มะระ ส่วนผักพื้นบ้านอันนี้เจ๊ทอดเอาไว้แล้วนะจ๊ะ ทำการชุบแครอทกับแป้งเลย ต่อไปก็มะระ ชุบชุบชุบให้ทั่วเลยจ้า นี่มะระกับแครอทสุกแล้วนะจ๊ะ พอสะเด็ดน้ำมันแล้วก็นำมาคลุกผงกันเลย ใส่ผงสตรอเบอรี่ แล้วก็ผงองุ่นนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็มาคลุกกันเลย แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปเลยจ้า ได้แล้วจ้า ผักทอดของน้องนักเรียน
โอ้โห ผักทอดของเจ๊น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
ทั้งหมดกี่บาทคะเจ๊
ผักรวมทอดสามอย่างเป็นสามสิบบาทจ้า นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ จ้า ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ วันหลังมาอุดหนุนเจ๊ใหม่นะ
ค่ะ
ครับ
นี่จีจี้ เลิกเรียนแล้วเราไปหาอะไรกินหน้าโรงเรียนกันเถอะ ฉันหิวข้าวมากๆเลย
อืม เธอจะไปซื้ออะไรกินเหรอ เดี๋ยวพอคุณแม่มารับเราก็ได้กลับไปกินข้าวที่บ้านแล้วนะ
ก็ตอนนี้ฉันหิวแล้วนี่นา ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปหาอะไรทานเล่นรองท้องกันไปก่อนดีไหมจ๊ะ
อืม เอาอย่างนั้นก็ได้จ้า งั้นไปกัน
จ้า เอ๊ะ
เอ๊ะ
อ้าว สวัสดีจ้ะเด็ก
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะเจ๊
ๆ เพิ่งเลิกเรียนกันเหรอจ๊ะ มาจ้ะมาจ้ะ วันนี้เจ๊มาขายผักทอดนะ อยากกินกันไหมจ๊ะเด็กๆ
โอ้ ดีจังเลยค่ะ พวกเราก็กำลังจะหาอะไรทานรองท้องอยู่พอดีเลย
จ้า เลือกได้เลยนะจ๊ะว่าจะเอาผักอะไร ข้าวโพดก็มีจ้า
ว้าว งั้นหนูขอเอาเป็นข้าวโพดทอดนะคะเจ๊
ส่วนของหนูเอาผักรวมสามอย่างนี้เลยค่ะเจ๊
ได้เลยจ้า จะคลุกผงด้วยไหมจ๊ะ
ของหนูคลุกผงบาร์บีคิวกับพริกค่ะเจ๊
ของหนูไม่ต้องคลุกค่ะเจ๊
ได้จ้า มาหั่นข้าวโพดกันเลย แล้วก็นำมาชุบแป้ง ส่วนอันนี้ต้องแกะเปลือกออกก่อนนะจ๊ะ ชุบชุบชุบไปเลย นี่จ้า ข้าวโพดสุกแล้วนะจ๊ะ นำมาใส่ถ้วยคลุกกันเลย ใส่พริก ผงบาร์บีคิว แล้วก็ทำการคลุกเลยจ้า ของเด็กๆก็จะเป็นถ้วยเล็กนะจ๊ะ คีบข้าวโพดใส่ลงไปเลย ส่วนถ้วยนี้ก็จะเป็นผักทอดรวมของหนูโซเฟียนะจ๊ะ เจ๊ก็จะใส่ใบชะพลู ดอกอัญชัน เสร็จแล้วก็ราดน้ำจิ้ม ได้แล้วจ้า ข้าวโพดทอดกับผักทอดของเด็กๆ
ว้า
ว้าว
ว โอ้โห ข้าวโพดทอดร้านเจ๊เนี่ยน่ากินจังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ งั้นคิดเงินเลยก็ได้ค่ะ พวกเราอยากกินแล้ว
ได้เลยจ้า ของเด็กๆเป็นถ้วยละยี่สิบบาทนะจ๊ะ
นี่ค่ะเจ๊
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเด็กๆ วันหลังเลิกเรียนแล้วก็มาแวะอุดหนุนเจ๊อีกนะ
ค่ะเจ๊
โอ้โห วันนี้เมนูผักทอดของเจ๊ขายดีจังเลยนะเนี่ย เสียดายจังแป้งทอดกรอบหมดซะแล้ว ถ้าอย่างนั้นวันนี้เจ๊ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายจ้า